มาถึงสุดท้ายครับสีเหลืองบุษราคัมเดี๋ยว
พร้อมยังเอ่ยขอสัญญาณด้วยถ้าพร้อมแล้วเป็นกำลังใจชมและเชียร์สี
พี่ประธานเลยครับ
บุษรา
อ๋อพอดีไมค์ช็อต <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับสีเหลืองบุษราคัม สุดท้ายครับ เย้ เราต้องมาลุ้นนะครับ ถ่ายหมดหรือเปล่า หัวอย่างเงี้ย ภาคเลย ท้าย ขบวนดีโบกธงนะครับ เปรียบเสมือน เรือโจรสลัดนะครับ เหมือนอารมณ์แบบวันพีซอะออกเรือ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรเพราะผมดูมาตั้งแต่แรกก็คือไม่รู้ครับว่าตัวอะไร น่าจะเป็นตัว ที่คิดอยู่ในเรื่องหนึ่ง จังหวะรอยเท้านี่ พร้อมเพรียงกันครับถือว่าโอเคเลยนะ จังหวะดีครับ เสียงลบติดคอลบปัญหา <laughs> ผมดูจากข้างหลังเหมือนแบบว่าเหมือนคุณครูเรียกมาให้ร้องเพลงอะแบบ นักเรียนออกมานั่งด้วยกัน5คน มาร้องเพลงให้เราฟังหน่อยประมาณนี้ <chuckles> โทษทีนะครับโอ้โฮไม่ไหวๆๆมัน ผมไม่คิดว่ามันจะสั่นมือได้ขนาดนี้ จบมาเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะอันเนี้ยเหมือนเป็นซับสีฟ้าเลยเพลงเนี้ย <chuckles> ไม่ใช่ๆ ใช้ได้ๆมีปัญหา น่ารักว่ะ อุ๊ย <chuckles> เขินว่ะเฮ้ย <chuckles> เดี๋ยวดูเพลงนี้ เพลงเปรี้ยง
และต่อจากนี้ ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็น
เย้ ทำสำเร็จแล้ว ทำสำเร็จแล้ว
ครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับสีเหลืองบุษราคัม ใช้เวลาได้คุ้มค่าจริงๆครับเอาละครับนะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การ